ปัจจัตตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโน สาวกสังโฆ ยะทิตังจัตตาริปุริสายุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตังโลกาสา ติสาธุสาธุสาธุ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านพระอาจารย์ถนอมและญาติธรรมทั้งหลายที่ หลายท่านก็เป็นหมอนวดมาก่อนหลายท่านก็มีองค์ความรู้มาก่อน ตอนนี้ก็ มา แล้วก็หลายท่านรู้สึกเกือบทั้งหมดเลย เป็นชาวพุทธที่ใฝ่พุทธแล้วก็ได้ศึกษาอยู่กับพุทธเจ้าอยู่กับพระธรรมมาตลอดสวดมนต์ได้เก่งทุกคนเลยนะครับและก็ทุกคนก็อยู่ในกรอบถือศีลห้านะครับศีลห้าเนี่ย ก็คือ เป็นกติกาของ คนดี ทุกคนมานั่งอยู่ในนี้ ใครก็ตามที่ถือศีลห้าเนี่ยถือว่าเป็นคนดี ถ้าใครไม่ถือศีลห้าทำตรงกันข้ามกับ ศีลห้าเนี่ยเราจะเรียกว่าคนไม่ดี ดังนั้นเนี่ย คนดีของศีลห้าเนี่ยพระเจ้าให้ไว้ห้าข้อ จำได้นะช่วยกันทบทวนข้อหนึ่งคืออะไรจ๊ะ ไม่ฆ่าสัตว์เมื่อเราไม่ฆ่าสัตว์ ไม่เพียงแต่ไม่ฆ่าสัตว์เราก็ เห็นว่าชีวิตของสัตว์ไม่ว่ามนุษย์หรือสัตว์น้อยสัตว์ใหญ่ แม้กระทั่งแมลง สัตว์ทั้งหลายย่อมรักชีวิตของมันเมื่อเราเห็นว่าทุกคนทุกสรรพสัตว์ต้องมาเวียนว่ายตายเกิดแล้วก็ มันต่างรักชีวิตเราไม่ฆ่ามันพอไม่ฆ่าสัตว์ไม่ทำร้ายมันนะไม่รังแกมันนะเมื่อเราไม่รังแกไม่ทำร้ายเราก็เกิดอะไรสิ่งที่สิ่งที่เกิดกับตัวเราก็คือมีความเมตตามีความกรุณาจิตใจเราก็อิ่มเอิบนะครับหลายคนที่อยู่ในนี้เมื่อไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเนี่ยจิตใจอิ่มเอิบก็เป็นคนสวยคนหล่อทุกคนเลยนะข้อสอง ไม่ลักทรัพย์ใช่ไหม ข้อสองนะครับปาณาติปาตานะแล้วก็อทินนานะไม่ลักทรัพย์พระพุทธเจ้าบอกไม่ลักทรัพย์ไม่เพียงแต่ไม่ลักทรัพย์อย่างเดียวเนาะ ไม่เพียงแต่ไม่ลักทรัพย์ของของเขาไม่ใช่ไม่ได้ให้เราเราไม่รับ ของ <coughs> ของเขาวางไว้เฉยๆไม่ใช่ของเราเราก็ไม่ไปแตะต้องเขานอกจากเขาให้นะครับแล้วก็ไม่เพียงแต่นั้นแม้กระทั่งเราจะไปหลอกเขาใช้วิธีการฉ้อโกงหลอกลวงรูปแบบต่างๆเพื่อจะให้ได้ทรัพย์มาเราก็ไม่ทำเราจะได้ทรัพย์ มาเนี่ยเราก็ต้องได้มาโดยสุจริตเช่นเราไปทำงานหรือหรือเราไปค้าขายหรือไปทำธุรกิจแล้วก็มีกำไรได้มาสิ่งที่ได้มาเหล่านี้เป็นการได้มาโดยสุจริตนะไม่ใช่โดยการหลอกลวงฉ้อโกงหรือปล้น ปล้นทรัพย์เอากำลังของเราไปแย่งไปชิงเขาตรงนี้เราไม่ทำถ้าใครก็ตามพระพุทธเจ้าบอกว่า ถ้าใครก็ตามที่ไม่ไม่ไม่ผิด ศีลในข้อทรัพย์เนี่ยตายไปแล้วขึ้นสวรรค์ เมื่อขึ้นสวรรค์ไปเสวยสุขบนสวรรค์มาเสร็จเรียบร้อยเกิดมาเป็นคนใหม่จะเกิดมาเป็นคนในตระกูลของมั่งคั่งร่ำรวยทำมาค้าขายก็ได้เงินได้ทองง่ายๆนะครับนี่คืออานิสงส์ของข้อข้อ ข้อเกี่ยวกับทรัพย์ข้อสาม เกี่ยวกับอะไรคะ
กาเมสุมิจฉา
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ลูกเขาเมียใครผัวเขาหล่อเมียใครสวย เราเคารพ ซึ่งกันและกันเราไม่ไปล่วงละเมิดเขานะครับเพราะว่าครอบครัว ครอบครัวของแต่ละคนเนี่ยจากจากสังคมเล็กๆเนี่ยถ้าครอบครัวเนี่ยเกิดแตกแยกกันผัวนอกใจเมียเมียนอกใจผัวสุดท้ายเนี่ยมันครอบครัวปั่นป่วนสังคมก็ปั่นป่วนลูกเต้าก็ปั่นป่วนทุกอย่างปั่นป่วนนะครับสังคมเนี่ย <coughs> มันก็จะ จะจะจะเดือดร้อนกันนะครับคนเมื่อถูกเขาก็ถูกเราละเมิดเราก็ไปละเมิดเขาโอ้ยมันป่วนปั่นป่วนอยู่กันไม่สุขนะครับนี้พระพุทธเจ้าบอกว่าการที่ โลกจะสันติได้ นะก็เริ่มจาก จากอะไรจากครอบครัวเล็กๆครอบครัวถ้าสามีภรรยาให้การเคารพซึ่งกันและกัน เชื่อ เชื่อในเกียรติแล้วก็เชื่อถือถนอมน้ำใจซึ่งกันและกันเนี่ยนะมันก็ทำให้ครอบครัวมีความสุขเมื่อครอบครัวมีความสุขลูกเต้าก็มีความสุขสังคมก็มีความสุขประเทศชาติก็มีความสุขดังนั้นเนี่ยใครก็ตามเนี่ยถ้าเชื่อถือพระพุทธเจ้าเพื่อสังคมเป็นสุขครอบครัวเป็นสุขเนี่ยก็ก็ถือว่าเป็นคนดีในในระดับครอบครัวนะแต่ถ้าคนที่ทำตรงกันข้ามเนี่ย เห็นลูกเขาเมียใครสวยก็ฉุดฆ่าอนาจารมาทำ ทำมิลีมิมิลายเนี่ยพวกนี้เป็นคนไม่ดีนะครับ นะอันนี้ก็แล้วถ้าใครใครอยู่ในกรอบของศีลห้าได้นะโอ้ถ้าตายไปไปเกิดเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าหมดบุญจากเทวดานางฟ้าสักหมื่นปีสองหมื่นปีมากลับเป็นมนุษย์ใหม่ก็เกิดเป็นคนที่หน้าตาดีสุขภาพดีปลอดภัย
ฮัลโหล ชื่อยายอะไรสรินรัตน์ขุนหอมเดชาสกุล
เอ่อจากเรื่อง เรื่อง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 กามราคะที่จะถูกรังแกและจะไม่เป็นคนอกหักไปไหนจะมีแต่คนให้ความเคารพสนับสนุนนะครับเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดา อันที่สี่ ข้ออะไรจ๊ะที่สี่
จ้ะ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินะ
เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายพิมพ์ไปให้ กำลังฟังเขาอยู่
ห้าม ใช้วาจามุสานี่ก็คือใช้ปากละปากปากไปทำร้ายเขาพูดคำหยาบพูดโกหกเรื่องไม่จริงก็บอกว่าจริงแล้วเสร็จแล้วในเรื่องไม่ใช่ บางทีกูเรื่องจนทำให้คนที่ถูกถูกกล่าวร้ายเนี่ยเสียหายเสียหายถึงชื่อเสียงบางทีเสียกระทั่งเสียชีวิตคนทำงานอยู่ดีๆถูกใส่ร้ายตกงานเอาเฉยๆใช่ไหมเออทำงานบอกคนนี้มัน คนใส่ร้ายว่าคนนี้มันขโมยขโมยของของเขาของบริษัทของของ นายกนายขอ คนที่ไม่เชื่อก็หลงเชื่อเสร็จแล้วก็ถูกไล่ออกจากงานก็ตกงานชีวิตเขาก็อับเฉาดังนั้นเนี่ยการใช้วาจาเนี่ยร้ายมาก ทำให้คนสร้างสรรค์ก็ได้ทำลายสังคมก็ได้ดังนั้นเนี่ย พระพุทธเจ้าบอกว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญเราเป็นชาวพุทธเราต้อง พูดเพราะๆพูดสุภาพพูดน่าฟังนะไม่ใช้วาจาไปทำร้ายใครไม่ใช้วาจาไปทำคนอื่นเสียหายเมื่อเราพูดแต่สิ่งดีๆพูดแต่สิ่งที่เป็นมงคลนะเมื่อเราตายไปแล้วทุกคนนี้ไม่พ้นความตายนะไม่ว่านั่งอยู่ที่เนี่ยจะหนุ่มแก่มีโอกาสตายหมด ตายไปแล้ว ก็ไปเกิดเป็นเทวดาเกิดเป็นเทวดาไปเป็นที่เคารพนับถืออยู่ในชั้นเทวดาชั้นสูงเมื่อหมดบุญจากเทวดาอยู่เป็นเทวดาสองหมื่นปีสามหมื่นปีกลับมาเป็นมนุษย์ใหม่ก็อยู่ในสังคมของของ คนดีสังคมของถือศีลห้าพูดอะไรคนก็ฟังพูดก็ไพเราะพูดอะไรก็มีเครดิตพูดอะไรก็ใครก็เชื่อถือนะครับวาจาดีวาจาดี ก็เป็นที่รักของมนุษย์เทวดาอยู่ในสังคมก็เป็นที่เคารพนับถือของคนทุกทุกคนนะ สุดท้ายเนี่ย ข้อข้อสุดท้ายคือข้ออะไรเอ่ย
สุราเมรยะ
สุราเมรยมัชฌปมาสถานาเวระมณีอย่าดื่มสุรานะทำไมพระพุทธเจ้าบอกอย่าดื่มเพราะเมื่อเมื่อกี้สอนไปสี่ข้อเนาะไม่ฆ่าสัตว์เออดีแล้วไม่ลักทรัพย์เขาดีแล้วไม่ผิดลูกผิดเมียเขาดีแล้วไม่ใช้วาจาทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าลืมไปขาดสติ ไปกินเหล้า ก็ลืมที่พระเจ้าสอนทั้งหมด
ค่ะ
อาจจะไปทำสิ่งที่ไม่ดีได้ดังนั้นเนี่ยบางทีขาดสติเนี่ยเรา เราสิ่งดีๆเราลืมนะลืมแล้วเราก็ไปทำสิ่งไม่ดีดังนั้นพระเจ้าบอกเอาละเมื่อสตินี่เป็นตัวร้ายเนาะเราจะต้องมีสติ ควบคุมสติแล้วสติคนที่ตัวที่จะทำลายให้สติเลอะเลือนเนี่ยก็คือเหล้า และเดี๋ยวนี้ก็ยังมียาเสพติดเนาะยาเสพติดยาบ้ายาสิ่งที่เสพแล้วมึนเมาอ่ะมันคลองสติไม่ได้เพราะคลองสติไม่ได้เห็นไหมลูกยังฆ่าแม่ได้ นะคนดีๆก็กลายเป็นคนไม่ดีก็สามารถทำสิ่งที่ไม่ดีดังนั้น ห้ามเสพสิ่งมึนเมานะถ้าเสพสิ่งมึนเมาแล้วเออเราขาดสติขาดสติก็จะทำสิ่งที่ไม่ดีคำสอนที่พระเจ้าจะสอนเรา อ่า สี่สี่อย่างข้างบนเนี่ยก็จะลืมหมดเมื่อลืมหมดก็ทำสิ่งที่ไม่ดีได้ดังนั้นเนี่ยเรานับถือพุทธเจ้าแล้วพุทธเจ้าก็มีแต่ความเมตตาที่จะให้ ชาวพุทธทุกคนเนี่ยประสบแต่ความผาสุกอยู่กันอย่าง อย่าง น่าอยู่อยู่กันอย่างมีความสุขอยู่กันอย่างพึ่งพาซึ่งกันและกันก็เลยกำหนดข้อห้ามห้าห้าข้อนี้ห้าข้อนี้เป็นเครื่องหมายแห่งความดี เมื่อท่านทั้งหลายทำแต่สิ่งดีๆแรงแรงบุญเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกระแสกระแสแห่งการกระทำอ่ะที่ท่านทั้งหลายได้ทำเนี่ยเขาเรียกแรงบุญก็ส่งให้ท่านมาพบสิ่งดีๆส่งให้ท่าน มารู้จักอาจารย์ถนอม อยากจะเรียนวิชาชีพที่เป็นประโยชน์ ต่อ ตัวเองเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อมหาชนเช่น การรักษา เรื่องการ เจ็บไข้ได้ป่วยการตอกเส้นการจับเส้นหรือแม้กระทั่งการที่จะทำนายทายทักเรื่องเอ่อตัวเลขอะไรที่เป็นมงคลถ้าใช้ตัวเลขที่มงคลก็จะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองเนี่ยสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สร้างสรรค์ทั้งหมดนะสิ่งดีเหล่านี้ก็นำพาท่านมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ถนอม นะครับแล้วก็ได้เรียนรู้ รหัสชีวิตใช่ไหมพวกเราทั้งหลายนะอยู่ภายใต้กติกาของ ของธรรมชาตินะไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เหมือนศาสนาอื่นให้เชื่ออย่างอื่นนะเชื่อกฎธรรมชาติเราอยู่ภายใต้กติกาธรรมชาติหลักปฏิจจสมุปบาทนะครับว่าเอ่อเรื่อง เรื่องอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณวิญญาณเป็นปัจจัยเกิดอายตนะอายตนะเป็นปัจจัยให้เกิดเอ่อเอ่อผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยให้เกิดเวทนาเวทนาเป็นปัจจัยให้เกิด ตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยให้เกิดอุปทานอุปทานเป็นปัจจัยให้เกิด ภพภพเป็นปัจจัยให้เกิดชาติชาติเป็นปัจจัยให้เกิดทุกข์หมุนเวียนอยู่ในปัจจัยเนี่ยตายเกิดตายเกิดตายเกิดอยู่ในวงจรนี้เราอยู่ภายใต้กติกาดังนั้นถ้ามีโอกาสเดี๋ยวอาจารย์ถนอมจะเปิดอบรมหลักสูตรวิปัสสนากรรมฐานเราค่อยมาลงรายละเอียดกันนะเอาเป็นสรุปว่าท่านทั้งหลายเป็นคนดีเมื่อเป็นคนดีแรงดีที่ท่านทำแรงดีที่ท่านตั้งใจจึงกลับส่งท่านมาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ถนอมนะทีนี้อาจารย์ก็ถามว่าพวกเราเรียนรหัสชีวิตแล้ว รู้สึกเป็นไงมั่งอยากจะขอความเห็นพวกเรานิดนึงหลายคน อ่ะ ว่าเรียนแล้วรู้สึกว่าเป็นประโยชน์ไหม
เห็นค่ะ อ่ะมีค่ะ
เห็นเลยเนาะ
ค่ะ
ไหนลองพูดให้ฟังนิดหนึ่งสิให้อาจารย์ถนอมชื่นใจหน่อย
ค่ะ ก็ได้มาเรียนแล้วก็รู้สึกปกติหนูเป็นหมอดูอยู่แล้วค่ะพระอาจารย์
เห็นไหม โอ
แล้วก็หนู้ก็ได้มาเรียนแล้วก็กระจ่างมากขึ้น แล้วก็ได้เรียนรู้ตัวเลขมากขึ้นประมาณเนี้ยค่ะ
เออ เออ เออ
โชคดีมากๆที่มาเจอพระอาจารย์นะคะ
โอ้สาธุสาธุเนี่ยนะอาจารย์ถนอมฟังแล้วจะได้ชื่นใจโอ้ขนาดหมอดูผู้เชี่ยวชาญเนี่ยได้มาสัมผัสแล้วก็ดู
สาธุ
ตัวเลขมันเป็นมันเป็นเลขจักรวาลนะ มันเป็นเลขจักรวาล ว่าเลขนี้เมื่ออยู่จังหวะนี้โคจรมาอย่างนี้มันจะให้ผลอย่างไรมันเป็น เป็นตรรกะเป็นวิทยาศาสตร์เนาะเอาท่านอื่นมีอะไรเอ่อเรียนเรื่องตัวเลขมหัศจรรย์ของท่านอาจารย์ถนอมแล้ว ขอความเห็นสักอีกท่านสองท่านเถอะอ่ะ
เราสามารถ
อ่ะเชิญ
เมื่อเรียนแล้วเนี่ยนะคะ เราสามารถ
จ้ะ
ดำเนินแนวทางดำเนินวางแนวทางการดำเนินชีวิตของเราได้ถูกต้องและดีขึ้น
อืม
พัฒนาให้สูงขึ้นได้ และที่สำคัญที่สุดก็คือสามารถนำไปบอกต่อชี้แจง
อืม อืม
ให้คนอื่นได้ด้วยค่ะ
อืม
ชัดเจนมากค่ะพระอาจารย์ค่ะ
โอ้สาธุเนี่ยแหละครับพอเนี่ยตัวเลขเห็นไหมว่าตัวเลขที่อาจารย์สอนเนี่ยมันเป็นเป็นตัวเลขเออ ตามเขาเรียกกฎของธรรมชาติกฎของธรรมชาติว่าตัวนี้มันปีนี้ปีนี้ช่วงนี้มันจะให้อิทธิพลอย่างไรมันจะหมุนเวียนตามจังหวะตามเหตุปัจจัยของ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 โลกของความเหมาะสมนะแล้ว เราสามารถมองเห็นว่าโอ้ สาธุสาธุขอให้เจริญเจริญนะ มองเห็นว่าโอ้นี่คือของวิเศษที่อาจารย์ได้ไปศึกษาค่าเรียนอาจารย์เรียนเป็นหมื่นนะหลายหมื่นนะกว่าจะได้มานะหลายคอร์สแล้วก็มาบีบบีบเหลือนิดนิดนึงแล้วก็ มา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 สอนเราเก็บไม่กี่พันเนี่ยพูดจริงๆว่าอาจารย์บอกมันมันถือว่ามันไม่ใช่ค่าค่าค่าเรียนมันเป็นช่วยค่าช่วยช่วยอาหารช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าเรียนอาจารย์บริการฟรีนี่จิตวิญญาณของอาจารย์ยิ่งใหญ่มากดังนั้นเนี่ยว่านักศึกษาแล้วก็ญาติธรรมลูกศิษย์ลูกหาได้ได้ได้เรียนแล้วเรามองเห็นโอ้ มันมันมันเป็นการที่ ที่เราสามารถเข้าใจแล้วเราสามารถวางแผนชีวิตช่วงไหนเรากำลังจะรุ่งเรืองเราก็ตั้งเอ่อตั้งเอ่อเดินหน้าอย่างเต็มที่ช่วงไหนมันเป็นอุปสรรคเราต้องระวังต้องไตร่ตรองเหมือนอย่างที่เอ่อเอ่อเพื่อนที่เป็นหมอดูบอกว่า รู้รู้เขารู้เราเอ่อรู้แล้วเราวางแผนมันก็มันจะมีความปลอดภัยแล้วก็จะสามารถ ประสบความสำเร็จได้แล้วศาสตร์นี้ยังสามารถที่จะไปช่วยแก้ไขปัญหาชีวิตของคนหลายคนและที่สำคัญมันสามารถ ทำให้เรา
สร้างเงินให้เราได้
เป็นอาชีพให้เราได้ด้วยนี่ครับเป็นอาชีพที่สุจริตนะครับแล้วก็
ค่ะ
อันนี้ก็ ก็เป็นสิ่งที่เห็นไหมความดีที่เราทำมันก็จะส่งผลให้เรามาพบแต่สิ่งดีๆเนาะเอาละหลายคนจะมีหลายคำพูดเราถ้ามีโอกาสเราค่อยมาลงรายละเอียดเนาะ อ่าทีนี้ ก็ได้เวลาที่เหมาะสมจะคืนไมค์ให้กับอาจารย์ละอาจารย์จะได้มาถ่ายทอดวิทยายุทธให้กับอ่าพวกเรา กราบนิมนต์พระอาจารย์ครับ <laughs> ถ้ามีโอกาสอาจารย์ค่อยมาขอยอย่างอย่างอื่นอาจารย์อีกนานไหมครับ ไม่นานห้าทีถึงแม้ผมจะได้ให้ชวนนั่งสมาธิไปเลยช่วงรออาจารย์นะเอาละตอนนี้มันมีของดีอีกอย่างหนึ่งอยากจะให้พวกเราเนี่ยได้ได้เก็บเกี่ยวไหนๆมาแล้วเก็บเกี่ยวทุกรูปแบบที่มันเป็นประโยชน์เนาะ
ค่ะ
เออตอนนี้พวกเรา ช่วงรออาจารย์เนี่ย ทุกวินาทีเราจะทำให้เป็นประโยชน์นะเราเรานั่งอยู่กับที่ บางทีเราจะมีความกังวลคิดถึงบ้านมั่งคิดถึงลูกมั่งคิดถึงเออเจ้าหนี้หลายรายเออกำลังจะมาทวงหนี้เราหรือลูกหนี้หลายรายยังเป็นหนี้เราเนี่ยคิดไปคิดมาอย่าเพิ่งไปคิดมันตอนนี้เราอยู่ที่นี่ทำใจให้นิ่งให้สงบแล้วก็เราเป็นลูกพระพุทธเจ้านะนะครับไม่คิดถึงอะไรเนี่ยเราไม่สัมผัสโลกภายนอกเราก็หลับตาเลยไม่ไม่รับเรื่องรู้เรื่องภายนอกดังนั้นเรายืน นั่งตัวตรงนะเอามือขวาทับมือซ้ายอยู่ข้างหน้าเนี่ย แล้วหายใจเข้าสบายสบาย หายใจออกสบายสบาย หายใจเข้าสบายสบายเราก็รู้ หายใจออกสบายสบายเราก็รู้ หายใจเข้าสบายสบายเราบริกรรมคำว่าพุทธ หายใจออกสบายสบายเราบริกรรมคำว่าโธ บริกรรมในใจนะหายใจเข้าสบายสบายให้บริกรรมว่าพุทธ หายใจ ออกสบายสบายเราบริกรรมว่าโธ คำว่าพุทโธนี้แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานใครคือผู้รู้พระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ รู้อะไรรู้สรรพสิ่งทั้งหลายว่าอะไรดีอะไรชั่วอะไรจะทำให้เราสามารถปลดทุกข์ได้อะไรจะทำให้เรามีความสุขได้อะไรจะเป็น ทำให้เราทำแล้วจะเป็นที่รักของมนุษย์เทวดาคือผู้รู้ทั้งหมดเลยนะครับผู้ตื่นตื่นในที่นี้หมายถึงว่าตื่นจากการหลับไหลตื่นจากการไม่กระทำความชั่วตื่นจากการ ละกิเลสทั้งหลายตื่นขึ้นมาตื่นเป็นผู้ที่ รู้ทันสิ่งใดดีสิ่งใดไม่ดีสิ่งดีเราทำสิ่งไม่ดีเราไม่ทำผู้ตื่น ผู้เบิกบานหมายถึงว่าเมื่อจิตใจเราดีทำสิ่งดีๆแล้วจิตใจมันก็มีความสุข มันก็เบิกบานหายใจเข้าก็มีความสุข ตื่นเบิกบานหายใจออกก็มีความสุขอยู่กับความความสุขทุกลมหายใจนะพระพุทธเจ้าคือ ผู้ที่รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานและพระเจ้าจะอยู่กับเราอยู่กับความดีให้เรา ตราบจนชีวิตจะหาไม่หายใจเข้า ช้าๆสบายๆหายใจออกโธช้าๆสบายสบาย หายใจเข้าพุ ก็รู้ตัว หายใจออกโธ ก็รู้ตัว สติเราหรือจิตเรามองดูการหายใจของเราเข้าเราก็รู้ ออกเราก็รู้ เข้าก็มีความสุข ออกก็มีความสุขอยู่กับลมหายใจนะสักห้านาที